ทาดำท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 ำวันนี้เราอยู่กับเขาคุณ Tomahawk อีกแล้ว อีกแล้ว หอมเหี้ย
มันเคลือบให้ใหม่เหรอหรือว่าไง
แม่ง
ชิบหาย
กดถ่ายรูปซะอย่างนั้น เดี๋ยว ไปไหนอะทีเนี้ย เราจะทิ้งเธอไว้อีกสักห้านาที เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายครับ ก็เลยไป อบมาอีกรอบ แบบนี้คุณแม่ไม่ว่าหรอก test ครับ test test เย็ด perfect แบบนี้เรียก perfect ครับผม perfect อืม อืม blood sweet สุดยอด เนื้อ Tomahawk Angus ครับ ตัวนี้เป็น พรีเมียมเลย เอฟ โฟร์ เอฟ โฟร์ อืม อร่อยมาก ทืดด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 ืด